สวัสดีค่ะพี่น้องคะมาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับสาวกาฬสินธุ์คนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะก็ได้ออกไปข้างนอกมาค่ะพี่น้องคะไปไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชนั่นเองค่ะพี่น้องคะแต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปแบบฟ้าวๆพี่น้องคะ แล้วก็นี่ค่ะแต่สิเอามาให้เบิ่งว่าสาวกาฬสินธุ์ไปได้อีหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะที่ไปไชน่าทาวน์มามื้อนี้ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำสาวกาฬสินธุ์เลยเนาะค่ะเนาะนี่กล่องอยู่ตรงหน้าสาวกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งกันเลยแล้วกันเนาะ เอาละค่ะอย่างแรกที่สาวกาฬสินธุ์จะให้พี่น้องให้ได้เบิ่งนะคะเนาะนั่นก็คือ นี่ค่ะผักคะน้าเนาะค่ะเห็นมาเนาะอยู่ไกลแล้วสาวกาฬสินธุ์ขออนุญาตนะคะเราขยับเข้าไปใกล้ๆไปแล้วกันเนาะนี่ค่ะเป็นผักคะน้านะคะเนาะนี่ค่ะเป็นคะน้าเนาะค่ะราคา อยู่ที่2ยูโรกับ24เซนต์นะคะเนาะเอ้าพระเจ้าตีราคาแบบว่ากลับหัวค่ะ นี่ค่ะคะน้าถุงนี้ไอ้ค่ะ2ยูโร24เซนต์ค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะเนาะนี่คะน้า กะประมาณนี้นะคะเนาะเอาละค่ะอย่างที่สองของเฮากันเลยค่ะ นี่ยานางค่ะพี่น้องคะสาวกาฬสินธุ์ไปได้ใบยานางสดมาแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากที่พาพี่น้องกินแต่น้ำยานางในกระป๋องค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นใบสดมาแล้วนะคะเนาะราคาก็อยู่ที่1ยูโรเท่านั้นเนาะค่ะนี่ นะคะเอาละค่ะในเมื่อเขามียานางแล้วเขาก็ต้องมีแนวแกงใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ ไปได้มาอีกแล้วค่ะผักหวานค่ะพี่น้องคะนี่ถุงนี้ก็อยู่ที่ราคา2ยูโร50เซนต์นะคะเนาะผักหวานถุงนี้เนาะนี่ค่ะผักหวาน แล้วก็ได้ละ แล้วก็เห็ดค่ะพี่น้องคะสาวกาฬสินธุ์ซื้อมาว่าจะเอามาแกงใส่ผักหวานนะคะเนาะ ที่แรกว่าสิไปหาเห็ดบดนะคะมาแกงใส่แต่ว่ามันบ่มีค่ะก็ได้เป็นเห็ดอันนี้มานะคะเนาะคิดว่าก็คงจะแซ่บคือกันนะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะอันต่อมาเลยค่ะเป็นอย่างนี้เอา นี่เป็นถั่วปลีค่ะพี่น้องคะนี่ถั่วปลีบ้านเฮานะคะเนาะนี่สาวกาฬสินธุ์ได้มามัดหนึงหน่อยๆนี่พี่น้องคะว่าจะเอามาตำค่ะพี่น้องตำกินกับข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะถั่วปลีนะคะเนาะ แล้วก็มี มะเขือพี่น้องคะมะเขือเสวยว่าสั่นซื้อเพิ่นนะคะเนาะแซ่บสาวกาฬสินธุ์เคยซื้อมากินค่ะก็ติดใจค่ะพอไปเห็นมื้อนี้ก็ได้ซื้อมาอีกค่ะนี่มะเขือเสวยนะคะเนาะ แล้วก็ ผักแพรวค่ะพี่น้องคะนี่ สภาพแบบนี้ที่ว่าเป็นสภาพบ่ค่อยสู้ดีนี่พี่น้องที่สาวกาฬสินธุ์ซื้อเพราะหยังว่าติค่ะ เสียมาปลูกเห็นไหมพี่น้องคะมันเกิดรากแล้วนะคะนี่ว่าเสียมาปลูกนะคะเพราะว่า สาวกาฬสินธุ์บ่กินนะคะเนาะผักแพรวกับ ผักหอมเปรย์แล้วก็ ผักชีนะคะเนาะผักหอมป้อมอะค่ะสาวกาฬสินธุ์บ่กินนะคะเนาะสามชนิดนี้นะคะขมนะสาวกาฬสินธุ์สู้ด้วยพี่น้องคะแต่ว่ากินคือเจ้าแห้งนะคะสาวกาฬสินธุ์กินบ่ได้ค่ะนี่เนาะ เอาละค่ะต่อมาก็สิเป็น เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นเส้นขนมจีนค่ะพี่น้องคะสาวกาฬสินธุ์ก็ได้มาสองห่อเนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นขนมจีนตราต้นไผ่เนาะ สาวกาฬสินธุ์เนี่ยกินแต่ยี่ห้อนี้ค่ะสาวคิดว่ามันแซ่บซื้อมาไว้สองอันเอาละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกถุงนึงที่สาวกาฬสินธุ์เป็นน้ำหามามื้อนี้ค่ะพี่น้องคะตามหามานานคักแล้วค่ะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะ เอาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าสิ่งที่สาวกาฬสินธุ์เป็นน้ำหานี่มันคืออีหยังนะคะเดี๋ยว เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะค่ะเนาะเอากล่องลงมาเบิ่งมาซองข้างล่างด้วยพี่น้องเด้อนี่ค่ะอยู่ในถุงอยู่ตรงหน้าสาวกาฬสินธุ์ตรงนี้นะคะเนาะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์จะเอากล่องมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะเนาะ นี่ค่ะมันก็คือหอยแครงนั่นเองค่ะพี่น้องคะสาวกาฬสินธุ์นำหาคักแน่ค่ะนี่ น้ำหางน้ำเหมือนซูเปอร์นี่ค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆสาวกาฬสินธุ์ไปนำหาเนาะค่ะเนาะกับบ่มีค่ะ มื้อนี้ไปไชน่าทาวน์เนาะค่ะเนาะก็เลยไปเจอมาแล้วค่ะนี่ค่ะซื้อมาสัก2 กิโลเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหอยแครงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ข้างๆตัวนี้ค่ะเป็นกุ้งค่ะพี่น้องคะตอนที่สาวกาฬสินธุ์ค่ะเข้าไปในร้านเนาะค่ะมันก็ยังสดๆอยู่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ ไปดีแล้วค่ะ <laughs> ไปดีนี่ค่ะ ว่าเสียเอามาเฮ็ด ทอดเนาะค่ะชุบแป้งทอดนะคะเขาเรียกว่ากุ้งแพบ่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้ว่าเอิ้นว่าหยังนะคะกุ้งค่ะละค่ะว่าเสียมาทอดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่คือของที่สาวกาฬสินธุ์ไปได้มาจากไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวกาฬสินธุ์กะพาพี่น้องมาเบิ่งของที่สาวกาฬสินธุ์ไปได้มาจากเยาวราชมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าไปได้อหย่างมาแน่เนาะค่ะก็คงสิประมาณนี้นะคะเนาะจังใดกะ ฝากไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสาวกาฬสินธุ์ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาเบิ่งว่าสาวกาฬสินธุ์จะพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะหรือว่าไปไสเนาะค่ะจะมารอติดตามกันเนาะค่ะเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้สาวกาฬสินธุ์ด้วยนะคะพี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะให้สาวกาฬสินธุ์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนั่นเองค่ะพี่น้องคะแต่ก่อนจะจากกันไปมื้อนี้ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะสาวกาฬสินธุ์ก็อยากบอกว่าสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะขอให้ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องคะบ่เจ็บบ่จนเด้อจังได๋ก็ พร้อมพอกันใหม่มื้อหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะ